ครับพี่น้อง ก็คือรับหลานแล้วเรียบร้อยนะครับ เป็นที่เรียบร้อย ก็คือทุกคนก็รับลูกๆหลานๆไปเบิดแล้วนะครับ เอา สิพาไปเบิ่งว่า ระหว่างถนนนำหมู่บ้านกับถนนสายหลักนะครับ คือถนนระหว่างอำเภอกับจังหวัดนะครับ หรือถนนสายหลักของอำเภอนะครับ นี่นะครับ รถแล่นยั่วๆอยู่นี่แหละนะครับ คือถนนหมายเลข 2109 นะครับ นี่รถหลายๆนี่พี่น้อง รถหลายๆยาวๆอยู่นี่แหละ นี่แหละครับ คำว่ารถสายหลักก็คือรถหลาย รถใช้หลาย แล่นหลายนะครับ ระหว่างอำเภอไปเชื่อมอำเภอ อำเภอไปเชื่อมจังหวัดเนี่ยนะครับนะ รถก็เลยหลายจักหน่อย คลิปนี้ก็อยากให้พี่น้องไปเบิ่งว่า ระหว่างแล่นถนนสายทางหลวงสายหลักของอำเภอกับในหมู่บ้านชุมชนเนาะ ไปเบิ่งพี่น้อง โอ้ย เห็นบ่ครับ รถหลาย เห็นบ่ หลายบ่ได้ขาดสายละนะครับ บ่นะ รถน้อย รถใหญ่ แซวแซวรถเกษตรกรนำละ ไป ลุยนะครับ นี่ ทางหลวงหมายเลข 2109 นะครับ มุ่งหน้าไปทางเขื่อนอุบลรัตน์นะครับเด้อ มุ่งหน้าไปทางเขื่อนอุบลรัตน์นะครับ นี่ เห็นป่ะพี่น้อง มันก็บ่ว่า บ่แม่นบ่มีนะครับ บ่แม่นว่าบ่มีรถเชื่อม ระหว่างถนนออกจากหมู่บ้านมาก็มาเชื่อมกันคือเก่านั่นล่ะนะครับ แต่ว่าการออกของคนขับรถมาเชื่อมถนนสายหลักเนี่ยสิเบาแม่นบ่ครับ สิระมัดระวังกว่ากันหลายเลยนะครับ บ่คือในเขตชุมชนเด้ แม่นบ่พี่น้อง ในเขตชุมชนนี่มันสิจะออกก็ออกพรวดออกมาเลย เพราะความเคยชินของคนขับรถ เห็นบ่ครับ นี่ถนนสายหลัก เห็นบ่ครับ นี่ มันก็มี บ่มีนี่ เห็นบ่ ข้ามถนนนี่มีอยู่ครับ แต่เขาเจ้าสิระมัดระวังมากกว่าเนาะ มากกว่านะครับ นี่ เห็นบ่ครับ สะดวกกว่ากันเด้อหลาย อาดลาดอาดลาดเลยนะครับ ไปโลด อาดลาดเลย เห็นบ่พี่น้องนะ เห็นบ่ครับเนี่ย เห็นบ่ครับ แตกต่างกันบ่ครับ เครื่องยนต์เฮานี่ก็สินิ่งนะครับ แต่ว่าระยะทางเด้อครับ หว่างหั้นนะครับ ช่วงขามามันบ่คลิปที่แล้วเนาะ เฮาแล่นได้ช้าๆ มาเรื่อยๆ ระยะทางประมาณ 3 กิโลนะครับ ประมาณ 3 กิโลเมตรนะครับ หันสายตรงเด้ หันเว้าเรื่องตรงๆนะครับ แต่หันแล่นนำถนนไปก็ประมาณ 3 4 ถึง 4 โล 5 โลพุ้นล่ะนะครับ ประมาณนั้นนะครับ แต่นี่ประมาณ 6 ถึง 7 โลนะครับ เนี่ย แต่แล่นสะดวกกว่ากันเลยครับ สะดวกจิ้วๆ นี่เห็นไหมครับ เฮาบ่ต้องกังวลเลยว่าสิมีรถออกมาพรวด คือในหมู่บ้านนะครับเนาะ เอารถพยาบาลมานำก้นนะครับ ต้องขอทางให้เพิ่นก่อนนะครับ ขอทางให้เจ้าก่อน เฮาก็ควรสิมองกระจกหลังนะครับ เห็นบ่ หน้าครับ รถทางโรงพยาบาลเพิ่นอาจสิฉุกเฉินนะครับเนาะ เฮาก็เข้าใจนะครับ ในการใช้รถใช้ถนน รถอีหยังเฮาควรสิหลบหลีกนะครับ ก็คือรถโรงพยาบาล ขอทาง ขอทางด่วนเนาะ เพราะอาจจะมีคนป่วยอยู่ในหั้นนะครับเนาะ นะครับ มันก็ดีหลายแนว เฮาหลบหลีกก็ได้ เพราะทางมันกว้างกว่ากันแม่นบ่ เฮาหลบหลีกอยู่ริมซ้ายก็ได้ ให้รถด่วนเขาเจ้าไปก่อนครับ นี่แหละครับพี่น้องเห็นบ่ มันสะดวกกว่ากัน ใช้ความเร็วกว่ากัน เครื่องยนต์เฮามันก็นิ่ง เฮาแล่น 60 มันก็ 60 นิ่งแม่นบ่ หันอยู่ในชุมชนนี่ เดี๋ยวเบรก เดี๋ยวเร่ง มันเฮ็ดให้น้ำมันเฮา หรือเครื่องยนต์เฮาเร่ง เร่งเบาๆ เร่งเบาๆ มันอาจสิกินน้ำมันก่อนะครับ หรือพี่น้องว่าจั่งใด ลองคอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับนะ เอา Winya สิเข้าไปในบ้านนะครับนะ นี่ นี่เห็นบ่ ป้ายบ้าน Winya นะครับ นี่ นี่ นี่ครับนะ เอาจั่งใดพี่น้อง พาเข้าไปเบิ่ง เข้าไปเลยนะครับ นี่ ป๊าบ เข้าไปเลยนะครับ บ่แม่นไปเลยดอก เข้าไปบ้านเนี่ยนะครับ ออกจากถนนสายหลักมาแล้วนะครับ ไปต่อนะครับ นี่เห็นบ่ครับ มันสิแตกต่างกว่ากันบ่พี่น้อง หรือว่าพี่น้องมักแบบใดนะครับ เอาคอมเมนต์ให้เบิ่งแหน่เด้อครับเด้อ ระหว่างถนนทางหลวงสายหลักๆ แน่ หรือนำหมู่บ้านเขตชุมชนนะครับ มักแบบใดนะครับ ความสะดวกสบายพี่น้องว่าจั่งใดนะครับ ถามความรู้สึกคนขับรถเหมือนกันนะครับเนาะ นี่นะครับ สั่นจักหน่อยเด้อพี่น้อง ขออภัยหลายๆ สั่นบักแฮงเลยล่ะ เพราะว่าใส่ขากล้องที่ว่ามันจับอยู่ในคอนโซลรถ แล้วก็จับอยู่ตรงหยังอะ เขาเจ้าเอิ้นบังกันบังแดดเนาะ บังแดดนะครับเนาะ ครับนี่แหละ เห็นบ่ครับ รถแทบบ่มีแล่นนี่ผ่านให้เห็นเลย เห็นบ่ <laughs> เห็นบ่ครับ ทางหลวงนะครับ ก็คือว่านะครับ มันเป็นช่วงบ่าย 2 โมงกว่าๆ เนาะ หลานเลิกโรงเรียน 2 โมงกว่าๆ นะครับ บ่าย 2 โมงกว่าๆ รถอาจสิบ่มีเนาะ นะครับ ก็เก็บภาพบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนำนะครับ แล้วก็ผ่าน อบต. นะครับ องค์การบริหารส่วนตำบลนั่นแหละนะครับ ผ่านมาแล้วนะ ผ่านหน้าโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพเนาะ ผ่านมาแล้ว นี่เห็นว่าแตกต่างกันนี่นะครับเนาะ รถนี่สิแทบบ่มีให้แล่นให้เฮาเห็นเลย บ่มีสวนปิ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บมาให้เฮาเห็นนะครับ ถ้าแล่นในหมู่บ้าน เดี๋ยวมอเตอร์ไซค์ เดี๋ยวจักรยาน เดี๋ยวไก่ เดี๋ยวหมู เดี๋ยวหมา มันก็เนาะ มันก็หลายอย่างนะครับเนาะ หรือบางคนก็สิมักขับจั่งซั้น ตา Winya เองบ่มักนะครับ ในระยะทางครับ เบิ่งดู ไกล ไกลลิบเลยนะครับ บางคนอาจสิบ่มักจั่งซี้ก็ได้ มักเลาะจั่งซั้นก็ได้นะ บางคนก็บ่มัก ก็ขอถาม FC นะครับ ทุกท่านเนาะ ก็ขอให้คอมเมนต์เข้ามาให้เบิ่งแหน่นะครับ ความรู้สึก ความชอบนะ ชอบแบบใดนะครับ ขับรถถนนหลวงแบบนี้ครับ กับถนนหลวงแบบไอ้ ถนนหลวงกับถนนชนบทในบ้านในซองเลาะบ้านเขาเจ้าไปเรื่อยๆ แหม พี่น้องเนาะ ส่วนมากของ Winya มาพี้เด้ ยามเช้าออกมาพี้เลิศ ยามมื้อแลงจั่งไปฮับเนาะ ฮับเฮาก็บ่ฟ้าวเนาะ ช่วงบ่ฟ้าวเฮาแล่นพี้แล้ว อัดบัก 800,000 เลย ฟิว นะครับ 5 60 80 90 100 พุ้นละ เฮาทางตรงแล้วแม่นบ่ครับ แล่นยาวทำเวลาได้เลยแม่นบ่ นี่มาเชื่อมถนนเส้นทางหลวงชนบท ก็คือเส้นระหว่างหมู่บ้าน ไปเชื่อมต่อหมู่บ้าน เป็นถนนสายหลักนะครับ แล่นไปฮอดพุ้นละ อำเภอน้ำพองพุ้นละ พุ้น เส้นนี้นะครับ จากเขื่อนบุรัตมาฮอดอำเภอน้ำพองมับเลยละ นี่บ้าน Winya นะครับ บ้าน Winya เข้านี่เลย เลี้ยวซ้ายนี่แหละครับ ปาดเข้ามาเลยนี่ เห็นป้ายบ้านเมอเลอพุ้นนะ นะครับ เข้ามาเลยนะครับ เอาละบัด มันก็สิสะดวกกว่ากันพี่น้อง เห็นไหม ขับรถก็บ่หลายนะครับ ใส่ความเร็วก็สะดวก เฮาบ่ต้องมาเบรกดูๆ มาเร่งมาเบรกเปลี่ยนเกียร์ดูๆ เคยเข้าไปติดตามนะครับ ในช่องการใช้รถที่ประหยัดน้ำมันหรือให้ถูกวิธี คือขับรถแบบบ่เปลี่ยนเกียร์ดู ถ้าเปลี่ยนเกียร์ดูๆ เปลี่ยนดูๆ เปลืองน้ำมันกว่า พอเปลี่ยนเกียร์ครั้งหนึ่งเฮาต้องเร่ง หมายว่าเร่งให้เพิ่นไปแม่นบ่ครับ เร่งเพื่อให้เพิ่นออกตัว สปีดตัวออกไปนะครับเนาะ นะครับ พี่น้องคงสิเห็นเนาะครับเนาะ สะดวกสบายกว่ากันเห็นบ่ พี่น้องเห็นรถผ่านจักคันไปนี่ เอา ถ้าขับมานี่นะครับ มันสิแตกต่างกันอยู่เด้เนาะ ครับ คลิปที่แล้วพี่น้องก็คงสิเห็นว่าเป็นจั่งใดแน่เนาะ รถก็สิหลายจักหน่อย นี่ว่าพี่น้องบ่ทันเห็นรถผ่านจักคันบ่ เอา เดี๋ยวสิเข้าหมู่บ้าน เข้าหมู่บ้านสิเป็นจั่งใด ว่ารถสิเป็นจั่งใด จอดจั่งใด ฮะ ว่าฮอดเห็นนะ รถมาเลย เห็นบ่ครับ คนสิเข้าหมู่บ้านเห็นบ่น่ะ เพราะว่าฮอดมาปั๊บเลย เห็นบ่ <laughs> เห็นบ่ครับนั่น พอสิเข้าหมู่บ้านปุ๊บ เห็นบ่ รถออกมาสวนมาแล้ว จอดข้างทางเข้ามาแล้ว เห็นบ่นั่น นี่เห็นบ่ครับ นั่นแหละครับ ในเขตชุมชนสิเป็นลักษณะแบบนี้แม่นบ่พี่น้อง รถก็สิแล่น คนอยู่ในบ้านก็จอดรถอยู่ริมถนนแน่ แม่นบ่ เอา สิเจออิหยังอีกพี่น้อง เข้าไปเบิ่ง นี่บ้านของ Winya เองเด้อครับเด้อ หมู่บ้านของ Winya เองเด้อนี่ เอามาเบิ่งนะครับ นี่ทางเข้าบ้าน ป้ายเข้าบ้านมาเลยอยู่นี่ครับ นะครับ โอ้ บ้านเนาะ สระอาหายนะครับ เลยบนจั่งใดบ่ หรือบันไปเลยนะ นี่นะครับ เบิ่งสิเจอหยังแน่ สิมีหมาหยังกีดขวางจราจรแน่นะครับ เพราะมีร้านค้านะครับ นี่นะครับ มีร้านค้าร้านขาย ยามแลงคนสิหลายเนาะ ช่วงนี้เป็นเวลาแดดฮ้อนอยู่เนาะ บ่าย 2 บ่าย 3 โมง บ่าย 2 โมง 3 โมงเนาะ นี่นะครับ นะครับ ศาลากลางบ้านแล้วนะครับ บ่หัน Winya ก็ออกผ่านไปนี่แหละพี่น้องเนาะ ผ่านออกไปตรงนั้นล่ะ ผ่านตรงไปเลยนั่นน่ะ นั่นเห็นบ่ รถเริ่มจอดแล้ว เห็นบ่นะครับ น่ะ มีคนมาจอดซื้อของซื้อหยังร้านค้าแล้ว เห็นบ่ นี่ยามมื้อเว็นเด้นี่ ก็ยามมื้อแลงนี่ ว้าย จอดจนบ่มีหม่องไปพุ้นล่ะนะครับ พี่น้อง เนี่ย เห็นบ่ นี่นะ เห็นบ่ครับ เอาซะละพี่น้อง พยายามถ่ายให้พี่น้องเบิ่งว่า ระหว่างเฮาแล่นถนนสายหลักๆ เป็นถนนทางหลวงหลักๆ รถก็สิบ่หลาย ใช้ความเร็วก็ฮอดบ้านแล้วเด้นี่ แป๊บเดียวนะครับ เนี่ยเวลา 10 กว่านาทีหนึ่งนะครับ ไปว่างหันนะ ว้าย เกือบครึ่งชั่วโมงนะครับ เอาซะละพี่น้อง นี่เห็นบ่ไก่ พี่น้องเบิ่งไก่นำเลย เห็นบ่นี่ คันนำหมู่บ้านน่ะมันมีไก่ เห็นบ่ครับ นี่ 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 คันเฮาแล่นเร็วเหยียบไก่เขาเจ้าตายเด้นั่น เห็นบ่ครับ เฮาก็ระวังนะครับ นี่แหละครับ ของหลายๆ อย่าง ขับรถในเขตชุมชนในหมู่บ้านเนาะ นะครับ เอาสำหรับพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามเนาะ เป็นกำลังใจนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อ มักแบบไหนนะครับ ขับรถเนาะ ขับรถมักแบบใดนะครับ พี่น้องมักจังใด ขับไปถนนในหมู่บ้านกับถนนสายหลักๆ ชนบท อันใดมักกว่ากัน อันใดขับดีกว่ากัน ขับง่ายกว่ากัน ก็คอมเมนต์เข้ามาคุยกันนะครับเนาะ ครับผม Winya พาเที่ยว โอ้ มีหยังหลาย อยากให้พี่น้องเห็นปัญหาที่คนใช้รถ คนขับรถ แม่นบ่ครับเนี่ย หางเสียไก่ออกมาเสียนะครับเนาะ ครับผม เอา ส่ำนั้นล่ะพี่น้องนะ มันสิยาว พี่น้องสิเบื่อก่อน อะไรหยังที่ว่ามันเป็นข้อคิดข้ออ่านก็มาให้พี่น้องเบิ่ง คลิปหน้าเจอกันใหม่นะครับนะ คลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับผม